เอนโซฟาร์มป่า เซต item นี่คล้ายกันหมดเลย เฮ้ย top 1ธนูฟาร์ม แสดงว่ามันต้องมีอะไรดี แล้ว damage โคตรเบา แต่เซตนี้รู้สึกว่า ขอแค่ได้ kill หรือ assist เกี่ยวว่าวก็ยังยืนตีฟรีได้ หลบได้เฉย เอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะธนูฟาร์ม เฮ้ย เซตโคตรดี เกมนี้เรามาวิจัยเอนโซธนูฟาร์มกันนะครับ บอกก่อนว่าผมเนี่ยเล่นสายดาบฟาร์มมาตลอดนะ แต่ว่าเห็น top 1เอนโซเนี่ยเขาแช่เซตนี้นานละ แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีนะ เกมนี้ carry เราเป็นน้อง Cindry 999 นะครับ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยพร้อมรังแก carry เรามากเลย เกมนี้เจอเตี่ยวเซียนแช่โคตรแม่นเลยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ stream 1 ทุ่มทุกวันนะครับ มาเล่นด้วยกันได้นะ ก็อยู่กับ 4YES นะครับ rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลย รู้สึกว่าเซตนี้เนี่ยเล่นง่ายนะ แล้วก็พิวด้วย เหมาะกับมือใหม่นะครับ เกี่ยวว่าวบ่อยๆเนี่ย skill shot ไม่ค่อยแม่นเนี่ย แนะนำเลย ก่อนผมหัดเอนโซก็เริ่มจากธนูฟาร์มนะ พอเล่นช่ำสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นโซลิเวอร์นะครับ ผมวิจัยมาหลายเกมแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่เกมนี้นะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เดือดที่สุดแล้วนะครับเตียวเซียนเนี่ยแช่โคตรแม่นเลย แล้วเปิดเกมมาได้แค่ 1 นาทีนะครับ สกัด first blood ฟอเรนติโนนะ เห็นได้ยากนะครับเนี่ย โอ้โห แช่นานเกิน ต้อง nerf นะอย่างนี้ ยังไม่เวล4ยังไม่เล่นนะครับ ไม่เวล4มันยังไม่พิวนะเอนโซ ถ้ามีเวล4เนี่ยพิวแน่นอน ชิ้นแรกก็เป็นธนูชิ้นเล็กนะครับ ต่อไปก็เป็นรองเท้ากันซีซีนะ แล้ว mage เราไปได้ลัมเบอร์มานะครับ fight นี้ มังกรยังไม่เกิดเลยนะครับ เดือดจัดเกมนี้ mage เราโดนคัดไว้นะครับ เข้ามากลางไม่ได้นะ เราเคลียร์กลางเลย พร้อมเล่นครับตอนนี้ โอ้โห แล้วเตี่ยวแช่ดักโคตรแม่นเลย มองยากด้วยนะ skin นี้ ได้อ้อยมานะครับ ตรงนี้นี่มังกรฟรีละ ถ้าเขาจะ fight ก็พร้อมเล่นนะครับ ฝั่งเขาไม่มีป่านะตอนนี้ ตอนนี้ยกพลาดนะ ต้องยกมาให้เทวนาถนะครับ แล้วเชือกหมดพอดีนะครับ ไหลต่อไม่ได้ ต้องถอยละ ไฟนี้น้องซินก็เลยซวยไปนะ แต่ว่าเราได้มังกรมานะครับ ตอนนี้สกอร์ยังสูสีนะ เราก็ฟาร์มวน timing ไปก่อน ได้รองเท้ากัน CC แล้วนะครับ ฝั่งเขาน่าจะไปเอา Dark Slayer คืนนะ ถ้าโซนไม่ได้ก็ต้องปล่อยนะครับ แล้วอ้อยก็ได้ Dark Slayer ไปนะ ตอนนี้ต้องเร่งฟาร์มให้จบก่อนนะครับ เรามี buff มังกรนะ ฟาร์มเร็วกว่าอยู่แล้ว เวลาที่เกี่ยวเชือกได้เนี่ยจะมี 2 วงนะครับ วงแรกเนี่ยคือระยะ skill 2นะ ที่จะสามารถยกได้ และวงที่ 2 คือวงด้านนอกเนี่ย ก็คือระยะของ ultimate นั่นเองนะครับ ฟาร์มเสร็จแล้วก็พร้อมนัวนะ ตอนนี้น้องแพ็คเริ่มจับจุดได้แล้วโรมมิ่งเรา เตี่ยวเซียนเสีย flicker นะครับ ใน stream เนี่ยมองไม่ค่อยออกนะ เพราะว่าผมต้องอ่านคอมเมนต์ไม่ก็โฟกัสเกมนะครับ พอมาย้อนดูเนี่ยน้องแพ็คเล่นดีมากเลย ช่วงหลังๆเนี่ยออกคลิปบ่อยมากเลยนะ ชิ้นต่อไปออกเป็นโอมิอาร์มชิ้นเล็กนะครับ เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ความเร็วโจมตีนะ เลนล่างบวกกันนะครับ ตรงนี้เรามา แล้วเกี่ยวโดน creep เฉยเลย ยังดีที่ได้อ้อยมานะ ช็อตนี้นี่การ ulti หลบแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าโดนแช่เฉยเลย แล้วไม่ตายสักตัวด้วย ข้อเสียของโซ่เอนโซเนี่ย เวลาที่เราใช้แส้เนี่ย มันจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนกด skill 2ครั้งอะนะ ทีนี้เนี่ยมันจะเลือกศัตรูที่อยู่ปลายโซ่นะครับ ถ้าใครที่หัดเล่นตามเนี่ยต้องโฟกัสโซ่ดีๆเลย บางทีมันมี creep อยู่ข้างหลังเนี่ย มันจะไปเกี่ยว creep นะ ถ้าเราปล่อยโซ่ยาวเกินไปเหมือน fight เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ติด passive นะ ได้ kill หรือ assist เนี่ย เอนโซจะวิ่งเร็วตีเร็วแล้วก็ดูดเลือดนะครับ แล้วเตี่ยวเซียนแช่แม่นจัดเลย 3 รอบแล้วนะเนี่ย น้องซินก็ double kill ไปนะ fight นี้ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วได้มังกรเลนล่างก็นัวกันอีกแล้วครับ ตรงนี้ต้องรีบเอา blue แล้วก็ไปเลยนะ ใส่นัวกันจัดเลยครับเลนล่าง จริงๆเราเอา dark ก็ได้นะ ตอนนี้แต่ว่าติด curse นะครับตีช้านะ ตอนนี้เหลือแค่ลัมเบอร์นะครับ ฝั่งตรงข้าม เตียวโพนะครับ ต้องลงไปเติมนะ ulti ไปแล้วด้วยนะครับ เตียวเซียน อย่างนี้รอดยากครับ ถ้าแช่โดนอีกนี่เวอร์ละ โอ้โห แล้วไม่ได้สักตัวเลย ได้มา2 assist นะครับ ตอนนี้ได้ธนูฟาร์มแล้วนะ ต่อไปก็ขึ้นเป็น Spear of Longinus นะครับ เน้นลดก่อนแล้วก็ได้ลด cooldown มาเล่นด้วยนะ ตอนนี้สกัดถึกจัดเลยนะครับ กลับไปฟาร์มต่อนะครับ เวลาที่เราเกี่ยวโซ่โดนเราแก๊กดึงเนี่ย โซ่มันหายนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น bug หรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าผมสังเกตมาหลายเกมแล้วนะ แล้วอ้อยหิวจัด โดนไปครับ แล้วฟลอเรนติโนหลุดเดี่ยวโรนัลโดนะ อยู่ลึกจัดเลยครับ ตรงนี้ปิดได้ เกี่ยวไม่โดน เกี่ยวไม่โดนก็ยังยืนตีฟรีได้นะ สายธนูฟาร์มโคตรเกรียนเลยครับ พอเราได้ kill หรือว่า assist เนี่ย ตีโคตรไว วิ่งเร็วด้วยนะ ต้องระวังเตี่ยวดีๆเลย ตัวนี้แช่แม่นซะด้วย กลับมาบูต่อ ป้อมกลางน่าจะได้นะครับ แล้วก็เปิด Dark Slayer เลยนะ แล้วตรงกลางเอาสุดเลยครับ เพื่อนเรา ตีนี้ตึงจัดเลย ฟอร์เรนเข้ามาลำน้องซินไปนะ ตอนนี้4-4นะครับ ฝั่งเขาไม่มี roam นะ ช็อตนี้ได้โชว์ครับ ดึงแม่นด้วยนะครับน้องแพ็ค เกี่ยวว่าวนะ แต่ว่าติด passive นะครับ วิ่งเร็วตีเร็ว ช็อตนี้ผิวจัดเลย เหลือ roam ตัวเดียวนะ อย่างนี้รอดยากครับลัมเบอร์ คอสคิวเฉยเลยนะครับ fight นี้ ก็รู้สึกว่าเซตนี้มันเล่นง่ายนะ เล่นง่ายแล้วก็ ตีเร็วรู้สึกว่าเพิ่มความมั่นใจได้ระดับหนึ่งเลย มีความยืดหยุ่นในการเล่นนะครับ บางทีก็ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะ เพราะว่าดูดเลือดแรงกว่าโซลิเวอร์อยู่แล้วนะครับ ธนูฟาร์ม เหมาะกับมือใหม่นะ ทิ้งระยะเล่นได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าเล่นเอนโซยังไม่พิ้วหรือว่าเล่นได้ไม่กี่เกมเนี่ย ลองธนูฟาร์มดูนะ แล้วเกี่ยวพลาดก็ยังยืนฟรีได้นะครับ เซตนี้รู้สึกว่าฟาร์มไวด้วย ถ้าเกมได้ไหลนะ ธนูฟาร์มนี่เล่นโคตรสนุกเลย เพื่อนเราคุมมังกรนะครับ ลัมเบอร์ลาดไปนะ ทำ wave กลางก่อน ปิดหลังนะครับ อย่างนี้รอดยากครับเอลสุ กดดาบฟ้าเฉยเลยนะ มือลั่นนะครับ มีไอเทมอะไรมาก็กดอย่างเดียวเลย ฝั่งเขาเหลือแค่ฟลอเรนติโนนะครับ น่าจะจบยากนะ ตอนนี้ wave ไม่ดันด้วยนะครับ ลองวัดดู ไม่น่าจบทันนะครับ ฝั่งเขาเหลือเตี่ยวเซียนนะ อ้อยเกิดแล้วก็เอลสูเกิดครับ เว็บชนพอดีด้วย ต้องถอยนะ ฝืนเล่นไม่คุ้มครับ แล้วเตี่ยวนี่กันบ้านพอๆกับอีกนิดเลยนะ กันบ้านโคตรเก่ง มีเตี่ยวเซียนเนี่ยขึ้นบ้านยากมากครับ ตอนนี้ Dark Slayer เกิดนะ แล้วอ้อยเนี่ยไปอยู่อะไรตรงนู้นก็ไม่รู้นะครับ อย่างนี้รอดยากครับ แล้วฝั่งเราเนี่ยโถมมาปิดกันเต็มเลยนะ โดนไปครับ ทีนี้ก็ไปเอา Dark Slayer นะ ตอนนี้เงินเรานำนะ ถ้าเขาฝืนไฟก็เสียเปรียบนะครับ แล้วฝั่งเขาไม่มีป่าด้วย ลมเราดูดสวยนะครับ ลัมเบอร์เสียล้างนะ เกี่ยวไม่โดนนะครับ โอ้โห แล้วโดนซูม2ลูกติดเลย ตอนนี้เหลือดาบฟ้านะ ฟรีจัดเลยครับไฟนี้ ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวโดนนะ เซตนี้ มันดีอย่างนี้นี่เอง ติด passive คือตีฟรีได้เลย อย่างนี้รอดยากครับ ผิวจริงครับ ผิวจริง มันเล่นสนุกนะเซตธนูฟาร์ม ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนตัวผมก็เล่นได้ทั้ง2เซตนะ Legendary Cross Q นะครับ MVP แล้วก็เหรียญทอง Assassin แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในเกมที่ลูกเพจเราเล่นกันเข้าขามากนะ เกมนี้เหรียญทอง 4 คนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Enzo ธนูฟาร์มนะ ถ้าถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ครับ เล่นได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่เซต item นะครับ ความต่างกับ Soul Reaver เนี่ยไม่ต่างกันมากนะ ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ธนูฟาร์มเนี่ยจะได้ในเรื่องของการยืนฟรีนะครับ จอแจ๊จอแจ๊นะ ชนะ fight ก็เวทป่าฝั่งเขาง่ายนะครับ เลือดเต็มเร็ว ส่วน Soul Reaver เนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของการ skill shot นะ เกี่ยวแม่นๆ ยกแม่นๆ ulti หลบแม่นๆเนี่ยก็ไปดาบฟาร์มดีกว่านะครับ เหมาะสำหรับคนที่ skill ช่ำแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ